อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเอเดอีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับตาชัยนะครับผม หรือทาชินั่นเองนะ โหดจัดรัสเซียนะ เล่นมา20กว่าเกมนะครับเล่นทาชินี่คือชนะรัวๆนะ ก็ส่วนตัวที่ผมเล่นมานะอันนี้ผมจะแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ไม่รู้แหละว่าหลายๆคนเล่นแล้วเป็นยังไงนะส่วนตัวผมจะเล่นมาตอนที่เราแบบเจอ carry แบบขาตายนะส่วนใหญ่อย่างแวนอย่างเงี้ยนะเทลอีกตัวนึงนะครับก็มันจะเล่นง่ายนะ ก็ประมาณนี้ จัดไป เล่นได้นะเพื่อนอ้าวตีมี่ฟิกนะตีมี่ฟิกตีมี่ฟิกเฮ้ยตีมี่ฟิกเฮ้ย บึ้มหน้าโบ๊ะ แตกหนึ่ง first blood นะครับ ก็สำหรับตาชัยนะครับผม อันนี้ส่วนตัวนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเห็นกันยังไงนะครับตัวละครมันเป็นตัวละครที่ถามว่า late game โหดไหมโหดครับ มีดาบแดงมี item damage late game ยังไงก็โหดนะ แต่ ทาชิเนี่ยเป็นตัวละครที่เราจำเป็นที่จะต้องเรียก fight ศัตรูนะครับ เรียก fight ศัตรูคือเจอหน้าก็คือเปิด ulti ยัดเลยนะครับ เราจะโหดใน team fight นะครับถ้าในช่วงต้นเกมนะเพราะว่าถ้าเราไปรอ late game กว่าจะ late อะกว่าของมันจะเยอะ เฮ้ยกูขออุ้ย โอเคได้ บึ้มหน้าไปดิโอเคถอยเลยไปฟาร์มนะครับก็กว่ามันจะโหดนะครับกว่าตัวละครมันจะมี item นะ มาดินวกอีกแล้วทีมกู บึ้มหน้าไปดิโอ้ยทิมี่รอดไหมโอ้โหรอดเฉยโอเคถอยเลยดีกว่าเพื่อน เฮ้ยช่ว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 ยมาดิโอ้โหไม่รอด ใจเย็นนะเฮ้ย เล่นได้เล่นได้ได้ โอเค เฮ้ย บึ้มหน้าไปดิโอ้โหไม่รอด พอละพอละเพื่อนฝูงขอแท็กอีเวฟแล้วกันเฮียกูจะไปก็ไม่ได้ไปนาที ไปฮะไอ้น้อยหนู โอเคเราฟาร์มกันต่อเลยนะครับผมไม่ต้องรีบนะ เล่นตาชัยนะ ชิวๆไปน้อยหนู ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ก็ ดักดิดักก่อนก็อะไรอ่ะก็ดักเลย โอเค ค่อยๆเล่นเว้ย เพื่อความได้เปรียบของเรานะครับผม นี่เชี่ยกว่างท้าผิดปะเนี่ยช่างแม่งอะ มา ขอหน่อยแล้วกัน ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าเบบี้ พี่มาแล้วน้องอันตีทับหน้าโอ้โหมึงก็ไปซะไกลเกินยีน่า อันนี้ผมพลาดเลยนะครับเสียอันตีฟรี บึ้ม ตีมังกรดีกว่านะครับผมเฮ้ย โอ้จิมมี่มา มึงไม่ได้มาตัวเดียวใช่ไหมมาดิ เฮ้ยเพื่อน ใจเย็นใจเย็นเลยโอ้โหต้องถอยนะครับอย่างนี้ไม่งั้นเดี๋ยวแตกฟรีเฮ้ย เอาไอ้เฮียนี่วอนตายวอนตายเหรอ โอ้โหมี flicker รอดไป ก็เล่นตาชัยเนี่ยคือมันต้องแบบว่าเราต้องเรียก fight นะครับตัวเราอะ โอเคแหละเวลาเราเก็บ stack ใช่ไหมครับเราก็จะได้เปรียบนะมันก็จะโหดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งถ้าเราสามารถทำ stack เป็น2อันก็คือเก็บ stack กับ creep แล้วก็ไปปาดคนสักทีหนึ่งก่อนแล้วค่อย ulti ยัดแล้วก็ปาดอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเก่งนะ แต่ถ้ามันไม่มีโอกาสในการแบบเก็บ stack อะเราก็เปิด ulti ไปเลยนะครับอย่าไปกักนะคือเราเปิด fight แล้วตัวเราเก่งใน fight ไงนะครับ เราทำให้ทีมเล่นได้ง่ายนะครับเวลาเรามี ulti นะ โอ้โหโดนแล้ว มายัดหน้า ยัดหน้าเนี่ยครับเปิดไปเลยนะครับไม่ต้องไปรอนะบึ้ม คือถ้าเราเล่นสายโซลิเวอร์สายดาบฟาร์มเนี่ยดาบแดงเนี่ยนะครับ มันจะบางนะครับ มันจะบางนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ เก็บ stack อะถ้ามันเก็บไม่ได้จริงๆเราไม่ได้เก็บกับ creep หรือไม่ได้เก็บกับ object จริงๆเนี่ยเราเปิดด้วย ulti ไปเลยนะครับไม่ต้องไปตีคนยื้อรอ stack นะเพราะว่าโอกาสที่เราจะตายก่อนที่จะได้กด stack หรือจะได้กด ulti มันจะมีค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เท่าที่ผมเล่นมานะส่วนตัวคนอื่นเล่นยังไงผมไม่รู้นะครับ จังหวะนี้กูมาแล้วครับผม บึ้มไปเลยนะ โบ๊ะตายปุ๊บ จิมี่แตกไม่มีชุบ เอ้า อะไรของยีน่าวะนะ flicker โยกเหรออุ้ย ไม่รอดอยู่ดี double kill นะน้อง โอเค โคตรหล่ำ เล่นได้หรือเปล่าจังหวะนี้ ถ่ายกันก่อนเลยนะครับผมเพื่อนฝูงเอาทีมบูเล่นกันนะครับ ulti ผมไม่มีนะ ใจเย็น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  รอนะครับรอแลนมันแหลมเข้ามาอีกนิดนึงนะผมว่ามันอาจจะเข้าป้อมได้อะไรอะ อะไรเอ่ยของลัมเบอร์ เอาได้ลัมเบอร์เอาได้ จะโทษผมหรือเปล่า จะโทษผมหรือเปล่า จะโทษกูหรือเปล่าเนี่ยคือ ulti ผมยังไม่พร้อมไง หรือว่ามันจะว่าโรเลออนนะโรเลออนมันเข้าไปตายในป้อมนะ โอเคครับผม Diminisher ผมมาแล้วนะจริงๆอ่ะเราขึ้นดาบแดงเลยก็ได้นะครับถ้าเราเล่นแบบ กลัวว่า late game มันจะเล่นยากนะแต่ว่าผมก็ กลัวแหละแต่จริงๆคือ ก็ถ้าเราปาดได้2ทียังไงมันก็โหดอะ บอกไม่ถูกว่ะแล้วแต่ตานะครับตานี้มันมีตัว burst ด้วยนะครับอย่าง บัตเตอร์ไฟนะ ถึงมันจะเป็นตัวละครที่แบบว่าเรามีเกาะเราสู้ได้ก็จริง ยัดหน้ามาดิ มาดิมาดิมาดิ ปาดหน้าอีกทีปุ๊บแจ้งตำรวจดีสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาเน็ต ping โอ้โหเน็ต ping ดูเน็ตแดงแป๊ดเลยนะครับผม ซวยว่ะกู
กูท้อก็เน็ตทรูโหไม่ว่าจะ 4G 5G
ฟาร์มกันไปเฮ้ยเฮ้ยใครตีอ่ะ พี่มาแล้วน้องตาย ขอปาดทิ้งได้ปะ อย่าติ๋มอย่าติ๋มเฮ้ยอย่าติ๋มดิ โอเค เฮ้ยแวนมันห้าวเกินไปวะ แหมผมไม่มี ulti นะผม ulti ผมยัดไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้มันก็รู้นะว่าเราไม่มี ulti ยัดแล้วนะครับมันก็เลยไม่กลัวนะ โอเคครับผมไม่เป็นไรนะเอา ทาชิเนี่ยข้อดีของเอา นี่มันเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับเวลาตีเนี่ยผมเป็นอย่างนี้บ่อยละเวลาตีใกล้ๆอ่ะมันจะเก็บ stack ครบ4 stack ให้เลยอ่ะ โคตรเกรียนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะใคร main ทาชิเมนบอกผมหน่อยนะ แม่งโคตรเกรียนนะตีธรรมดาปุ๊บติด stack เลยนะครับ ถือว่าโหดมากนะ จัดไปครับ ก็นั่นแหละผมไม่มีอะไรจะแนะนำมากนะก็อย่างที่บอกนะครับหลักๆก็คือตัวละครอย่างทาชิมันเป็นตัวละครแบบ เก่งใน teamfight นะครับ fight กับเพื่อนเก่งมากนะเพราะว่ามี damage to damage ที่แบบปาดเข้าทุกตัว ทำ damage ให้เพื่อนได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งตัวละครมันเป็นตัวที่ค่อนข้าง late นะครับซึ่งต้นเกมอ่ะเราควรจะเล่นกับทีมให้มากๆนะ เล่นกับทีมเลยนะครับ ถ้าเราเล่นคนเดียวยังไงมันก็แรงอ่ะแต่มันก็ไม่ได้เก่งอ่ะเข้าใจปะ มันจะเก่งก็คือ late game อ่ะมี item damage หนักๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเฟนทูธอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างนั้นได้อยู่นะ โอเค ก็ จัดไปครับไม่มีอะไรมากเอาดิเล่นได้ยัดหน้าเลยไม่ต้องรอนะครับยัดไปเลยนะอุ้ยป่าไม่โดนไอ้เชี่ยกูโดนสวยกูสวย ดูเลือดกูเหลือจิ๋มนึงไอ้เชี่ยเกือบแตก โอเค ทำให้เท่านี้ละนะครับผม ก็เดี๋ยวผมมีดาบแดงนะฟันทีเดียวคอสะบั้นนะครับผมโอ้โหตังผม 7,100 นะ รวยกว่าบัตเตอร์ไฟนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ สกอร์ค่อนข้างตึงเลยนะครับ 11-14 แต่ทีมผมโดนยับได้ไงวะเนี่ย มาดิ ulti ยัดไปเลยนะครับอย่าไปยืนตีเอา stack นะครับคือมันเก่งจริงเว้ยมาดิโอ้โหป่าไม่โดนฟอเรนยังไงสวยเพื่อน เฮ้ยฟอเรนเอาให้ โอเค เฟรนทูผมมาละเห็นปะ เนี่ยถ้าผมยืนเก็บ stack กับยีน่านะผมตายได้เลยนะครับถ้าผมเก็บ stack ไม่ทันผมจะแตกนะครับ เพ<laughs> ราะฉะนั้นอะ เวลาเราเจอหน้าเรายัดได้เลยนะครับโดยการกด ulti นะไม่ต้องไปงกนะเว้ย ulti เนี่ยมาแล้วเห็นปะ cooldown โคตรไว ช่วง late ยังไงมันก็แบบมันใช้ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าโอกาสที่เราแบบเก็บ stack กับ object ได้เราก็เก็บไปนะครับ เอา อะไรวะเนี่ย ไปจังหวะนี้เล่นได้นะเนี่ยมาเก็บมา โบ๊ะโอ้โหดาบแดงแรงฤทธิ์ยังไงล่ะน้อง มาดิขออีกโบ๊ะดิ โบ๊ะ แม่ เกือบไปแล้วนะครับไอ้แรด ก็เห็นไหม ดาบแดงแม่งแรงฤทธิ์จริงเหี้ย นี่ก็วิธีการเก็บ stack นะครับ โบ้ง ต้องมีเสียงดังโบ้งด้วยนะแม่งถึงจะแบบสะใจนะครับโอเคเฟนดิซูผมมาละ ตอนนี้ผมก็ชนได้ทุกตัวนะแต่หลักๆก็คือเราจะต้องเล่น fight กับทีมนะครับ แต่ถ้าใครมีเพื่อนที่เป็น support ก็เล่นกับ Tachi กับดอเรียนะครับแนะนำเลยนะ ไต่ rank ได้แบบชนะแบบรัวๆได้แน่นอนนะผมรับประกันได้นะครับสำหรับ Tachi ดอเรียนะ บงด้วยความที่มันเป็น true damage อะทุกคนใครไม่จะสู้อะเฮียจริงปะเอา dark ดีกว่า2 buff ไป ไปครับทีม เฮ้ย อย่าไปหยองดิ พาหยองเดช ปาดหน้า โอ้โหตีมี่กูไม่แยกดันว่ะเฮียดูฝั่งตรงข้ามตีมี่แม่งไม่ดันเลนบนเฮีย <laughs> ป่าไม่ทำ wave ทำเลนนะ ตีมี่กูเอาให้นะครับเดี๋ยวผมปล่อยเลนบนเลยแล้วกันนะครับ โอเคปล่อยบนเลยนะครับเดี๋ยวตีมี่มันเอาแบบมันตีบาแลกในได้อ่ะ ตีมี่สายแบบ สายกายภาพปะเนี่ย <laughs> โอเค น่าจะได้ขึ้นบ้านอยู่นะครับน่าจะได้จบอยู่ป้อมนี้น่าจะได้ปะ ยัดเลยดีไหมอ่ะโอ้โหแวนการ์ดมาละ เมื่อกี้ถ้าแวนการ์ดเข้าผมยัดแล้วนะครับ เฮ้ยอ้าวตีมี่มั่วนะตีมี่มั่วนะโอ้โหดูดิ ดูดิกูจะตายแล้วอ่ะเห็นปะ ปาดเป็นเดียวโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ถอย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  กูไปดีก่อนดีกว่าทุกคนโอ้โหเกือบตายเห็นปะ คือสายโซลิเวอร์แม่งโคตรบางเว้ยเพราะฉะนั้นนะอย่างที่ผมบอกนะเปิดได้เปิดนะครับไม่ต้องไปตีเก็บ stack นะเปิดได้ ulti นี่แหละง่ายสุดนะแต่ถ้าแบบว่า fight มังกร fight Dark Slayer นะครับหรือเราแบบอยู่ใกล้กับ object ที่สามารถเก็บ stack ได้เราก็ เก็บไปนะครับ มันก็อยู่ที่จังหวะนะมันไม่ใช่เทคนิคอะไรหรอกมันอยู่ที่จังหวะมากกว่า ก็จัดไปครับ ใครๆก็อยากปาด2รอบเท่านั้นแหละใช่ปะ ใครอยากปาดรอบเดียววะเล่นได้เล่นได้เพื่อนผมมาปิดนะ สวยยกสวยครับแวนตายนะอย่างงี้ไม่รอด โอ้โหแวนหายไปเลยโอ้โหดาบอึดดาบอึดช่วยชีวิตยีน่าไม่งั้นมึง หายนะ บอกเลยฉันเนี้ย เมื่อกี้ปาดยังไงก็ตายนะเลือดแบบ 50% อะยังไงก็ไม่รอดนะครับ เอาโดนมาดิ โดนมา โดนมาเฮ้ยแหละใจเย็นดิมัน เลือดกูเด้งหัวละ อันนี้ ชอบทับซับเทนของ Tachi มากเลย แบบ แบบว่าเราตีไม่ต้องกลับบ้านอ่ะมันเหมือนมีดูดเลือดในตัวนะครับแต่ว่าแค่เราต้องตี creep แบบพวก object ที่เก็บ stack ได้นะ ยัดดิสวย บึ้มได้ โอ้โหไม่ได้คาเลยเว้ย อย่าจบเกมดิเฮ้ย creep หมดถอยดิเพื่อนลัมเบอร์ เอาป้อมล่างได้นะครับ
ตีมี่เกิดนะตัวอะไรอีกวะแวน ไม่กล้าเล่นหรอกบอกเลย เฮ้ยโอ้โหตีมี่ฟิกใส่เลยจะเอาเฟนิกซ์ให้ได้ จะเอาให้ได้เลยเหรอ จะเอาให้ได้เหรอเอ้ย จะเอาให้ได้เลยน้อง ไม่รอดโอเค
เก็บไปหนึ่งตัวนะครับผม ยัดหน้าเลย รออะไรอ่ะ ปาดอะตายไปก่อนโอเคครับผมก็ จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับ Tachi นะครับผม ก็วิธีการเล่นประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะคือถ้าเพื่อนๆจะเล่นสายโซลิเวอร์นะครับสายดาบแดงดาบฟาร์มนะก็ เวลาเราเปิด ulti เราไม่ต้องตีเก็บ stack ให้มันเสียเวลานะครับเปิดยัดไปเลยนะเพราะยังไงตัวละครเรามันก็เก่งในการแบบมีปาดมากกว่านะครับตีเป็น true damage เก่งก็จริงแต่ว่าการที่เราสามารถแบบปาดได้ทำ damage ให้ทีมเวลาอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายทีมเราก็จะเล่นได้ง่ายนะครับ ก็มันจะเป็นตัว team fight อะเอาง่ายๆนะครับก็เราก็พยายามเรียก fight แต่ผมจะแนะนำนะ ถึงเราเล่น Tachi ก็จริงแต่จะแนะนำให้กดเวลาเจอ carry ขาตายนะครับมันจะทำให้เราได้เปรียบแล้วก็สามารถคือมีประโยชน์อ่ะ ไม่ใช่ว่าเจอตัวเกาะเยอะทุกตาแล้วก็จะกดก็กดได้แหละแต่ว่าผมแนะนำเป็น กดเจอพวก carry ขาตายจะคุ้มกว่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไอ้น้อยหนูไปละบาย